สวัสดีครับเพื่อนๆ คือผมไม่ได้ลงคลิป หลายวันแล้วนะครับ คือ ยุ่งๆอยู่นะครับ ก็ วันนี้ก็ไปที่ศาลมาครับ ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกครับ ไปขอคำปรึกษาดูนะครับว่า เราเดือดร้อนอย่างนี้ไปเพื่อไปแจ้งความประสงค์ของเรานะครับ ว่าเราได้รับความเดือดร้อนยังไงนะครับ เพื่อน คือมาแชร์ประสบการณ์ชีวิต ให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ คือเมื่อ2-3 ปีที่แล้วนะครับ คือ มีดินว่างๆอยู่ตูนึงนะครับ แล้วก็ กับเจ้าของเดิมนะครับ คือผมก็รู้จักดีนะครับ เจ้าของนะครับ ซึ่งอยู่ แถวๆบ้านเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมปลูกยาเส้นอะไรนะครับ เลี้ยงปลาอยู่แกก็เดินมาทุกวันนะครับ ผมจะ ปักหลักกั้นรั้วแล้วนะครับ ตอนที่เจ้าของเดิมนะครับ จะปักหลัก กั้นรั้วแล้วนะครับ เพราะว่าผมปลูกยาเส้นแล้วก็เลี้ยงปลาดุกด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกมะละกอเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> พูดคุยกับเจ้าของเดิมทุกวันนะครับ แกก็เดินมาดูนะครับ มาดูหัวบ้างมาดู ยาเส้นที่ผมปลูกบ้างนะครับ แล้วก็ผมจะปักหลักแล้วแกว่าของแกตูนึงนะครับ ยังไม่ได้วัดทีนะครับ ผมก็เลยปักไม่ถูกนะครับ ว่าจะปักตรงไหนนะครับ แต่พอแกตายไปนะครับ พี่หลวงที่ ผมรู้จักนะครับ ที่อยู่แถวหน้าสถานีรถไฟนะครับ ตายไปนะครับ คนอื่นก็มาซื้อนะครับ ซื้อเสร็จก็ไม่ได้ตีรางวัดอะไรครับ คือมากั้นทางเข้าไว้ หมดเลยนะครับ แล้วก็ถามก็ไม่ถามอะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็เลย ต้องไปปรึกษานะครับ ปรึกษากับที่ศาลนะครับ ว่าจะให้เขารื้อถอนนะครับ เพราะมันเดือดร้อน ที่ดินก็ไม่ได้ติดของผมนะครับ ผมก็ไม่ได้อยากได้นะครับ และที่ดินก็ไม่ได้ติดอยู่ในโฉนดของเขาด้วยนะครับ คือมาเป็นที่ดินที่ เจ้าของเดิมก่อนนู้นนะครับ ให้ไว้เพื่อได้เข้าดินข้างหลังที่ของผมนะครับ แต่พอซื้อเขาก็ไม่วัดนะครับเขาก็มากั้นไว้หมดนะครับ ผมก็แค่ได้รับความเดือดร้อนเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ ว่า ทุกคนก็ต้องอยู่ตามกฎหมายนะครับเพื่อนๆ เราก็ไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น บางครั้งก็โดยไม่ได้รู้ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อเท่านี้แล้วจะไปเอาเท่านู้นมันก็ ลำบากคนอื่นเหมือนกันนะครับ ก็ไม่รู้ทำยังไงก็เดี๋ยว จะตรงนี้นะครับ ก็จะเดินทางไป ที่สถานีตำรวจนะครับ เพื่อลงบันทึกประจำวัน แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาไกล่เกลี่ยนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ มาไกล่เกลี่ยดูนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพูดอะไรบ้างนะครับ พรุ่งนี้ ต้องไปที่สถานีตำรวจก่อนนะครับ แล้วก็ ลองดูว่า เจ้าหน้าที่จะช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับปกติมาประจำนะครับ บ้านผมนะครับ มาบ่อยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เวลาเรื่องครอบครัวผมมาบ่อยครับ แต่ ว่า ความเดือดร้อนแบบนี้นะครับ ผมก็ลองดูนะครับ แล้วก็แชร์ความทั่วประเทศเลยนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ ว่าเวลาประชาชนเดือดร้อนแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาไหมนะครับ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไหมนะครับ ลองดูกันนะครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆ